ยึดเปลี่ยนไม่จ่าย50รอดไหม ไหลต่อไปเอา
VDO นี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับหน้าเกมมาแปะของเราการพาทุนกันมา150ว้าว อยู่กันที่เบ็ด10นะยูนะ จากที่ FC ขอมานะคะเขาขอทุน250เราจัดให้150ของเด็ดอะ มาจัดให้ตามคำขอนะอยู่กำไรเท่าไหร่ไม่นับนะคะ นับที่ทุนอย่างเดียวนะมาทำกันให้แล้วนะ <coughs> จริงๆ150ควรอยู่ที่ประมาณเบ็ด2หรือเบ็ด4กำลังดีนะอยู่ ใครอยากถล่มมาเล่นเบ็ด10นะแต่ว่าช่วงนี้เบ็ด10ตั้งแต่อัปเดตมาเบ็ด10ค่อนข้างที่จะดีนะ ก็ยังไม่ทราบนะคะกูอาจจะหมดก่อนก็ได้ เรารอ free spin อย่างเดียว หวังว่ามันจะเข้าให้ แม่นะเกือบไป เกือบไปลูกเกือบไป โอ้ยเย็ดเปียดเลย115ยังไงลูกไหวชักดอกนี้เอได้แน่นอนแล้ว เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับป่วยอีกแล้วเธอ ช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอหัวใจอ่อนแรง ไปลูก ต้องขนาดไหนวะเนี่ย ยังไงลูก โอ้ยเย็ดเปลี่ยนไม่จ่าย50รอดไหม ไหลต่อไปเอาต่อไป ยากจังวะ เหลือ50สิยังไงลูก scatter เอ้ย scatter ลูก เกียดเปียดได้ต่อค่ะลุ้นต่อ6หลุม5หลุมโอ้ยไม่มายังไงลูกขอหน่อยทิศไอ้ทิศไอ้ทิศไอ้ทิศของแม่ <laughs> โอ้ยเหลือยอดอยู่60 บาทอะมึงดูกูรอดได้ยังไง ไอ้นี่คือที่สุดเลยนะคะเพราะว่าทุนเราไม่พอนะ เราต้องลุ้น free spin อย่างเดียว12ก็ได้ ได้แหละ มันต้องหมุนนะเธอถ้าไม่หมุนมันก็ได้น้อยอ่ะ ได้ลูก เราก็ต้องคิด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  <laughs> เหลือนี่ดอก ยังไงโอ้ยหมุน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 นานโอ้ยเชี่ยวไป โอ้ย14ว่ายังไงลูก โอ้16ได้อยู่สวยๆครับ16โอ้16มึงลื่นเหลือเกินนะ14คูณ16ค่ะไม่กล้าหมุนต่อ เหลืออยู่60แล้วอะเย็ดเปียด ไม่กล้าเสี่ยงไงนะ โอ้ยใจคอมจะไม่จ่ายเลยไงวะ ชาบลงมาชาบ เหนื่อยหัวใจ เหนื่อยหัวใจ ได้น้อยจัง ส่งฟรีอ่ะเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ยังไงลูก ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้อยู่นะ มาอยู่กับเพื่อนๆข่าวสล็อตด้วยกันจะได้ไม่เหงาเนาะ โอ้ก็ถือว่ารอดอยู่ยังกำไรอยู่นะ <coughs> ทุน150อ่ะ ก็ถือว่ากำไรอยู่ตอนนี้อยู่ที่340กำไร109ได้อยู่มึง ใช่ไหมกำไร109ไหม ใช่ลูก โอ้แป๊บเดียว ลงไป340กูหายวับไปกับตา มันต้องมาแล้วค่ะทุกคน ยังไงลูกหัวสิงโต ชิงชัยชิงชัยก่อนลูกชิงฉับฉับฉับ วายชักเอต่อเจต่อลูกไปยาวๆลงไหม โอ้ยึดเปียดรออยู่ตั้งนานไม่มานะ โอ้ยจริงเลย ยังไงลูก scatter อีกรอบให้หรือเปล่า ได้แต่ลุ้นค่ะ ได้อยู่หาหมอนให้แปรหน่อย ขึ้นมา400แล้วนะ อ่ะไงละเมือง บอกแล้วว่า bet 10มันมาดี ที่ไหน bet ไหนไม่รู้แต่ที่นี่ bet 10ค่ะ อัปเดตรอบนี้คือสายทุนน้อยคือยิ้มอะยิ้มได้เลยอะบอกเลย อ๋อ เอาหน่อยทิศไอทิศของแม่ ได้อยู่เคช่อง2ลงมาลูก ให้มันไหลเชื่อมต่อเค ได้อยู่ น้อยนิดเหลือเกิน <coughs> เราซื้อไม่พอนะคะเอต่อไปลูกดอกนี้วิบวับค่ะ เราเล่น bet 10เราซื้อไม่พอนะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนใจในการเปลี่ยน bet นะคะ เพราะเรามั่นใจว่า bet 10มันจะให้เรา ไปลูกไป แต่ละคนก็จะมี bet ที่แบบเล่นกันบ่อยๆอยู่แล้วว่า ก็พยายามหา bet ไหนเข้าก็จะเล่น bet นั้นเอายังไงประทัด แม่วายขยะ ประทัดตกช่องหนึ่งเมื่อกี้ก็คือวายชักเลยนะคะ2ช่องนั่นน่ะ ยิ้มบอกเลยว่ายิ้ม มาหน่อยลูกนานแล้วนะ หมุนกันนานแล้วนะ สาเหตุของการกดเทอร์โบนะคะมารอบนี้คิดว่าเทอร์โบกดเทอร์โบมันจ่ายดีอะจ่ายดีกว่า ดีก็หมุนธรรมดาไปลูกเคดอกนี้ได้อยู่อะไรต่อไหมเป่าแดง โอ้ยเป่าแดงไม่มาฉาบไม่มา อะไรที่อยากได้ไม่มาเลย ไหวไหมคะเนี่ย แต่ก็เก่งอยู่นะตัว150ก็ยังกำไรอยู่ไม่ขาดทุน เหลือ50สุดท้ายอะรอดมาได้วู scatter ประทัดดอกนี้ยังไงลูกเคช่องหนึ่งก่อนเลย ได้อยู่ เสียดายอะ ไปลูกไป โอ้ย scatter มันต้องมาอีกรอบแน่ๆ3ตัวลงบ่อยเหลือเกินนะ ต่อลูก โอ้ยมึงกลับไปเหลือ300อีกแล้ว ต้องเป็นสายปั่นที่แท้ true จริงๆอะกับการเล่นเยอะขนาดนี้ <sighs> หายใจเข้าพุทโธพุทโธ <laughs> ไปลูกไป เอาหน่อยทิศ ไอ้ทิศ กลับไปเรือ200กว่าอีกแล้วยังไงเอ่ย ได้อยู่เอาอีกนิดนึง อีกนิดนึงลูก เป่าแดงไม่มาวะ เนี่ย3กล่องอีกแล้ว เอาหน่อย ฉาบช่องหนึ่ง โอ้ย ยังไงลูก scatter เอาดิมาลุ้นกัน เอาหน่อย จะรักมากๆเลย จะรักมากๆเลยยังไงเอ่ยลูก ช่องเดิมเลยเย็ดเปียด รอบแรกที่เราได้นะครับมันก็ตกช่องสองแบบนี้เลยนะ นี่จะเป็นไม้วัดใจแล้วนะคะทุกคน เพราะถ้าเกิดยังไม่ได้อีกไม่ก็จะไม่สู้แล้วอ่ะถือว่านานมาก รอดไปทิศโอ้โหอีกนิดเดียว อยู่ในความเงียบสงบอะมึง10ลูก10สวย เมื่อกี้เราเล่น10เท่าไหร่วะ14คูณ12 16คูณ12ไหมเอ้ย14ไหม อ่ะ รอบนี้ลองดู10คูณ16นะ หมุนเดิมไม่จ่ายนะคะก็เปลี่ยนหมุนได้นะ เปลี่ยนหมุนได้เลยพอซื้อฟรีมึงหมุนขนาดมึงหมุนแบบนั้นแล้วมันยังไม่จ่ายมึงอีกอะ ก็เปลี่ยนเถอะค่ะ ยังไงลูกต่อไหม ชาบชาบวู้ ไงละมึงตุ้มตามค่ะ ดอกเดียวกระเจียวหอมเลย1312ทุน150เป็นไงละมึง อีก6หมุนคูณ16ลูก ไปเลย ขอหน่อยอีกนิดนึง ได้อยู่ วิบวับกับ 2,000 ยอดรวม <laughs> วิบวับไหม ใสๆที่รัก ไม่ต่อด้วยนะ ไม่ต่อนะคะกำไรก็มาทำกันให้แล้วทุน150กำไรมา 2,000 นี้เธออยู่ใครชอบคลิปนี้นะใครยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเจโซบางบ่อด้วยนะอยู่นะแล้วก็มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะมาด้วยเกมอะไรยังไงแบบไหนมาจาก FC คนใดนะใครขอมายังไงก็รอติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ